สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรูปไข่รุ่นพญาไก่เฮงหนุนดวงครับ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ ปี 2563ครับเป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ กับรุ่นพญาไก่เฮงหนุนดวง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดจำนวนการจัดสร้างเลยนะครับ วันนี้ก็มีตัวอย่างเล็กน้อยนะครับมาตัวอย่างนะครับ นี่ครับกับเหรียญพญาไก่เฮงหนุนดวงนะครับ นี่เหรียญก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะเป็นลงยาลายธงชาติ ลงยาจีวรขอบแดง ลงยานี่ครับลงยาเขียวขอบแดง น้ำเงินขอบแดงนะครับ นี่พญาไก่เฮงหนุนดวงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูใบรายการเรานะครับ นี่จำนวนการสร้างต่างๆนะครับ รุ่นละตอนนั้นราคาจองรุ่นละ200 บาทนะครับ200 บาทนะครับจำนวนรายการลุ้นก็อยู่ประมาณ69 รายการนะครับ69 รายการก็จะมีนี่ครับ เนื้อเงิน1ลังการันตีเนื้อเงิน2แถม2โอ้โหเนื้อเงิน2เหรียญแถม2เหรียญนะครับเนื้อเงิน2เหรียญแถม2เหรียญนี่เนื้อเงินรวมกันประมาณ 500-600 จะสร้างประมาณน่าจะ299 399สร้างไม่เยอะด้วยนะครับก็จะมีเนื้อ <coughs> นวะด้วยนะครับจำนวนการจัดสร้างน่าจะประมาณ390 299ลังนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ ประมาณ299นะครับ ก็จะมีเนื้อนวะนี่ลงยา3สี2สีนะครับนี่3สีก็คือลงยาพื้นด้วยนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยา3สี2สีนะครับ2สีก็เป็นลงยาจีวรกับลงยาขอบนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อ 2K เนื้อตะกัวนี่ครับเนื้อตะกัวเนื้อสัตตะโลหะนะครับ เนื้อทองทิพย์เนื้อฉนวนเนื้อปีกเครื่องบิน เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แล้วก็ทองแดงผิวลุงนะครับ ถ้าลงยา2สีที่แจ้งไปนะครับ ก็คือลงยาจีวรกับลงยาขอบนะครับ ถ้าลงยา3สีก็ลงยาเต็มนะครับ มาเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของเหรียญเลยนะครับ รุ่นนี้ ก็ทำเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์หลวงพ่อพัฒน์นะครับ พิมพ์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ รายการที่ 7.17 รายการที่ 17 นะครับ ตอกเลขโค้ดด้านบน 27 เลขโค้ดด้านบนนะมีเลขโค้ดด้านบนข้างหลังก็จะเป็นยันต่างๆนะครับ แล้วก็มีไก่2ตัว เดี๋ยวผมขอแกะเหรียญนี้เลยแล้วกัน แกะได้ไหมเนี่ยแกะไม่ได้เหนียวด้วย จะให้ดูว่ามีอ๋อดูได้อยู่นะ จะให้ดูว่ามีโค้ดอะไรหรือเปล่า ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดนะ ไม่เห็นโค้ดนะครับ ก็จะเป็นเลขโค้ด run number ด้านบน ด้านหน้ามีโค้ดไหมด้านหน้าก็ยังไม่เห็นหูห่วงมีโค้ดไหมครับ ไม่มีนะครับ รุ่นนี้นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วพื้นน้ำเงินขอบแดงนะครับ นี่ความคมชัดก็โอเค โอ้โหเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วก็เป็นสุดยอดของเนื้อต่างๆที่สามารถ รวมมวลสารต่างๆนะครับ นี่ครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2.8 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.9 เซนนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ยันเยอะไปหมดเลย นะครับก็เขียนว่าวัดจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ด้านหน้าก็เขียนว่า พระหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ โอเค ต่อไปครับ รายการที่ 7.25 ครับ เนื้อสัตตะโลหะโอ้โห สัตตะโลหะก็มีเลขโค้ดด้านบนนะครับ นี่เป็นเนื้อสัตตะโลหะลงยาจีวรพื้นแดงขอบฟ้านะครับ นี่ สัตตะโลหะนะครับ ต่อไปครับ รายการที่ 57 ครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟลงยาจีวรพื้นน้ำเงินขอบแดงนะครับ นี่ อันนั้นคือลงยา3สีนะครับ นี่ครับ ถ้าลงยา2สีจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นลงยาจีวรขอบเขียว นี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่คือลงยา2สี ที่ตามที่ใบรายการบอกนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินลงยาจีวรขอบน้ำเงินอันนี้ปีกเครื่องบินลงยา2สีเช่นเดียวกันก็เลขโค้ดอยู่ด้านบนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดีที่ติดใบรายการชัดเจนนะครับ นี่ครับสุดท้ายก็เป็นทองแดงผิวไฟลงยาจีวรขอบแดง นี่ก็ทองแดงผิวไฟลงยา2สีนะครับ ถ้าใครชอบรุ่นนี้ก็สามารถ <coughs> เช่าหาบูชาได้นะครับ กับเหรียญรุ่น พญาไก่เฮงหนุนดวงนะครับ เหรียญรูปไข่ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ